สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอกกี้ซียูค่ะ
มันหมดสภาพไปแล้วไง มามาดูว่าเราจะทำยังไงสอบยังไงเดี๋ยวพ่อจะสอน
อืม อ่ะ
ยังไง
ทำไม
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เอาตั้งขาคู่
ไปหาคู่
เหยียบ
ไปแล้ว อันนี้ก่อน
นั่นแหละ
แล้วก็ดึงนี้ใช่ไหม
ถั่วต้มดึงจับจับแฮนด์ด้วยข้างหนึ่งอ่ะเดี๋ยวล้ม
เอ้ย
ฮะ สิ่งที่จะทำวันนี้หยิบมา
เออมีสองอย่าง
อันเด
มีอะไร
แบตเตอรี่กับ เรียกว่าอะไรนะ
ขาสตาร์ทอันนี้เขาเรียกว่าสตาร์ทมือเห็นเคยเห็นไหมรถไถอ่ะ
อืม
อย่าอื้อสิ
ก็ใส่อย่างนี้นี่
ตะครับแม่
นี่ แล้วก็หมุนอย่างนี้นี่
แตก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 
แตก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 
โอเค
พอลุกงานจะไม่เสร็จจะมาไล่สาระอ่ะเปิดเบาะ
ไปบอก
ตัวต้ม เดี๋ยวเอาลังเครื่องมือก่อน
เฮ้ยมีเสื้อนักเรียนด้วย
เออ นั่นไงลืมเลยเห็นไหม
โอ้
<laughs> หมุนวนหาอยู่ <laughs> จะลืม ดูดิดู หมวก
ตาเสื้อนักเรียนกัน
อะไรมั่งอยู่ในนั้นน่ะ
ออกแล้วออกแล้ว มีแค่นั้นแหละ
เสื้อนักเรียนกัน
นี่ไปทางนี้มันย้อนแสงเปล่า
ไม่ย้อนเนี่ยพอดีเลย
เอานี่
มอเตอร์ไซค์ห่างอันนี้คืออะไร
เอาออกก่อนนี่เอากุญแจไว้นี่แกะออกนี่ เขาจะให้เปลี่ยนแบตเพราะว่า <coughs> ดูนะทุกท่านเพราะว่านี่ดูกุญแจ
โป
ก่อนเปิด จับไปก่อน เดี๋ยวผมจะเสียบแบตเปิด นี่ <laughs> ไฟริบหรีริบหรีแทบจะมองไม่เห็น นะถ้าจะมองไม่เห็นดูดิฮะนิดเดียว นะ
ไม่นิดอะมองไม่เห็นเลย
นี่แหละ นั่นแหละก็เลยอ่ะซื้อแบตใหม่มาเปลี่ยน อ่ะถอดออกงัดขึ้น
ไม่ต้องต้องไม่ใช่เราเปิดเลยอืม
อ่าเปิดฝาตัวนั้นออก
อ่า
นั่นแหละ
ออกมา
เอาไขควง
ปอ ที่ฝุ่นเต็มไปหมดเลย
ไขควงนี่เปิดฝานี่ออกเลยไขควงขัน ไขควงนี่
หนูซ่อมงานหนูซ่อมมาเยอะ
นั่นแหละ เออนั่นแหละเอาให้
ระเบิดบุ้ม
เปิดบุ้มสองคนเราก็วิ่งหน้าตั้งไงลูก เปิดเออโอ เคอ่ะเก็บไว้
มีน้ำมันด้วยเนี่ย
เออเอาออกให้หมด นั่นแหละ
มันลื่นดีเนาะ อันนี้คือถอดอย่างนี้
อ่ะเอาออก
มันมันไม่ออกเลยอ่ะ
มันรั่วเรายกแบตขึ้นมาดู
ยกแบตขึ้นเลยเหรอ
เออนั่นแหละดึงนี่เอองัดขึ้นด้วยแล้วก็หมุนแล้วก็งัดขึ้น
อืม
โอเคอ่ะ
อู้
ดึงเลยดึงตัวแบตขึ้นเลย
อืม
เอออย่าให้ขั้วมันโดนกันโอเคดึงยกขึ้น
<coughs> มันแน่นเกิน
อืมขยับก่อนสิมันจะเป็นปีแล้ว อืม
เนาะ
ดูสิ
ไม่ได้เปลี่ยนแบตแต่ปีไหนเลยนี่ ไม่ติดซองเอานี่งัดขึ้น
เอาครีมมาจับขั้วมันนี่ขึ้นเนี่ยเอาครีมนี่เอาครีมในนั้น อ่ะนั่นแหละ บีบขั้วมันเลยบีบเอาตัวกว้างๆเออดึงขึ้น
อืม
อืมนั่นแหละเอาดึงขึ้น
ว้าว
มันมีหินอยู่อยู่ซอกมันเลยฝืดเห็นไหมนี่ หินติดซอกอ่ะเอาตัวใหม่มาใส่ ตัวใหม่ก่อนใส่นี้ต้องทำแบบนี้ก่อนนี่
แกะเปลือกมันออกก่อน
ใช่ นะ
ฉันคือสั่ง
จะเอาไปสร้างป่ะ จะเอาไปสร้างอย่างพ่อใหญ่
เด็กสั่ง เด็กสั่ง
สังลือ
<laughs>
มา ปุ๊บอ่ะ ใส่ขั้วมันก่อนนี่ประกอบขั้วตัวนี้ก่อนนี่
นี่นะแกะไม่ออกนะ
อืม ตัวเก่าใส่ในนี้ไว้ เดี๋ยวเอาไปขาย แบตเก่าก็ขายได้
เอาเอากองไว้ก่อนลูกเดี๋ยวค่อยไปทิ้งขยะทีเดียว
มันต้องใส่ด้านไหน
เอาเอาเอาน็อตออก
น็อตออก
น็อตอ๋อเนี่ย
อืม ฉีกเลย
ขนม
นี่ นี่เอาตัวนี้นี่
อือฮึ
เห็นไหมนี่ มันมีร่องใส่เข้าไปในนี้
อือฮึ
แล้วเขาก็จะหมุนเข้าร่องแบบนี้
อือฮึ
อ่ะใส่ไปก่อนสองข้างแล้วก็หย่อนลงไป ใส่แต่ตัวน็อตนั้นก่อน เออ อ่ะ วางไว้ตำแหน่งเดิม เหมือนเดิม เออเอาใส่ขั้วป่ะนี่
อือฮึ
นี่เอาตัวนี้ก่อนก็ได้นี่ เออ
ขั้วลบ
เออ เอาเออ ใส่ลงไปนั่นละ ก็กดลงกดลงก่อนเออแล้วก็ค่อยหมุนทีนี้เอาให้แน่น อืม อ่าดึง ปุ๊บ รอดูว่า
มันจะสตาร์ทติดไหม เฮ้ยนี่มันจะเราเข้าง่ายนะ
ดูไฟก่อนขั้นแรกถ้าไฟมันขึ้นแสดงว่าโอเค
เดี๋ยวถ้าไฟมันดับล่ะ
ไฟมันดับเราก็ไปติดต่อการไฟฟ้า เอ๋
มุกไหนอีกนี่
คนละไฟไงลูก <laughs> มุกห้าบาทสิบบาท
มันหลวมๆจังอะ
มันไม่ถึงไง
อืม
มันหลวมอะ
มันไม่ถึงแต่ตัวน็อตมันไม่ถึงเห็นไหมน็อตข้างล่างมันไม่ถึง
ไม่ใช่รถเก่ามันไหมล่ะ
ไม่ไม่ไม่ ต้องดึงมันก่อนค่อยๆกดมันเดี๋ยวมันก็ได้
ได้ยัง เป็นเด็กช่างก่อนไปโรงเรียน
เอา เจ็ด ปุ๊บ เปิดกุญแจดู
หนึ่งสองสามเอ
งานไฟสว่างไหม
ติดเลย ติดเลย
เห็นไหมต่างกับเมื่อกี้ไหมนี่เห็นไหมบิดกุญแจ นี
มีเสียงด้ว่ย
มันต้องแบบนี้เอาทีนี้อีกอันนึงมาอย่ามัวแต่ดีใจ
ตอนแรกมันมี
อีกงานหนึ่ง ขาสตาร์ทตัวนี้
อ๋อ
มันไม่ไหวแล้วนี่เอาลวดมัดแล้วนะฮะเชื่อมไปรอบสองรอบแล้ว ถอดออกเนี่ยหมุนตัวนี้เอาน็อตเบอร์สิบมาหมุนตัวนี้ออก
น็อตเบอร์สิบอยู่ตรงนี้เลย
อยู่ในกระเป๋า
อ๋อ
อ่ามาเด็กสร้างอยากเป็นเด็กสร้างอยากเป็นส่งสร้างเหตุงานเป็นอยู่บ่สร้าง
เป็นเลยเนาะ
หรือว่าสร้างมัน หมุนออก
สร้างมัน
อืม ตัวใหญ่นี่เบอร์อะไรวะโอ้นี่เบอร์สิบสอง
หมุนได้ไหนอ่ะ ด้านนี้เหรอ
เออ
Love you.
ค่อยๆหมุนค่อยๆหมุนเออเอาตำแหน่งที่มัน
ก็หมุน
อันนั้นมันเข้า อ่าอ่านั่นแหละ
ขออันนี้
อ่า เออ
อันนี้
พอให้ไม่ต้องออกหมดพอให้มันง้างปุ๊บพอให้มันรวมๆมันจะมีเขี้ยวอยู่
อ่าฮะ อ่าฮะเห็น
แล้วเราก็ค่อยโยกออก เนี่ยมันรวมแล้วพอละ
มันยังไม่ออก
เอาวางทีนี้นั่งดีๆนั่งทำดีๆอย่าก้มแบบนั้นนี่นั่งทำดีๆทีนี้ก็อ่ะทีนี้มันโยกเห็นไหมนี่ค่อยๆโยกออกเห็นไหม ให้ให้เขี้ยวมันสลับออกนี่ เห็นไหม โอ้ ไม่ได้ไม่ได้ต้องเอาออกเพราะว่ามันมีล็อก มันมีล็อกเออเอาออกเอาออกให้หมด ช่างก็ลงผมลืมนะครับ เอาออกให้เอาออกเลยเออคุณเร็วๆเดี๋ยวรอให้เอาน็อตออกก่อนนะฮะทุกท่าน ทุกท่านตอนนี้ถอดอันเดิมออกแล้วนะครับลองใส่อันใหม่เออนั่นแหละ นั่นแหละเห็นไหม
แล้วก็ใส่แบบนี้
อืมเฮ้ย โอ้สร้างรถมาแล้วสร้างรถโรงเรียนมาแล้วสร้าง
เดี๋ยวให้พ่อทำที่ต่อของหนูได้ไหม
ฮะ
ให้พ่อทำที่ต่อของหนูได้ไหม
เหรอ
อืมเพราะว่ารถนักเรียนมาแล้ว
โอเคโอเคไปซะทางนั้น
เออน่ารักครับแม่สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ บายบาย ไปทางนั้น งานไม่เสร็จ แต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเขาต้องไปโรงเรียนแล้วรถมาแล้วทุกท่าน <laughs> นะฮะเราก็ ฝึกเล็กๆน้อยๆ โบก ไป อ้าว โอเคเดี๋ยวผมก็จะมา ใส่น็อตต่อนะฮะทุกท่าน ไปโรงเรียนแล้วไปโรงเรียนแล้ว ลองดูทีนี้ โอ้โห ทุกอย่างมันง่ายมัน perfect หมดเลยอ่ะ เออ มันดีจริงๆนะฮะของใหม่นี้นะทุกท่าน เรียบร้อย เหลือแค่ขันน็อตให้แน่นนะครับเหลือแค่ขันน็อตให้แน่นนะ ส่วนอันเดิม สภาพนะครับอย่างที่เห็น แต่ก็จะเก็บไว้นะครับยามฉุกเฉินเนาะปิดก่อน จะเชื่อมแล้วก็ซ่อมไว้เก็บไว้ยามฉุกเฉินอีกเผื่อได้ใช้อีกเนาะเพราะว่า อันนี้ตั้งแต่รถ โน่นนะซื้อกับรถมาเลยรถคันแรกนะครับเนี่ย รถคันแรก ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เดือนตุลาจำได้เลยไปซื้อรถคันนี้ นี่ก็โอ้ห้าสองสองหกสองก็สิบ หกสิบห้าปีแล้วนะครับรถคันนี้สิบห้าปีแล้ว ถือว่าใช้คุ้มแล้วแหละนะครับ และที่สำคัญมีงานเพิ่มอีก ยางรั่ว มีแต่แนวพี่น้องอ่ะโอเคครับผม ภารกิจเช้านี้ก็สำเร็จเรียบร้อยนะฮะขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้ครับ คลิปนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย